ตัวใหญ่มาแล้ว เออ สวย โอ้โห ได้ sensational นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกมกันนะคะ ก็อยู่ที่ค่าย Pragmatic Play นะคะ บนเว็บไซต์ Lsm เก้าสิบเก้า นั่นเองเนาะ วันนี้มาเล่นเกม Aztec Bonanza นะคะ ก็เกมแนว Bonanza ออกแนวเพชรๆ ออกแนวอ่า โบราณโบราณหน่อยนะคะ เข้าเกมมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน วันนี้พกทุนมา สามร้อย บาทนะคะ bet ต่ำสุดของเกมนี้คือ เก้า บาท โอเค เดี๋ยวไปที่ bet ต่ำสุดก็แล้วกัน เก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราค่อยขยับปรับ bet step ไปเรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับใครอยากเล่นเกมแบบนี้นะคะ add ไลน์ได้นะคะ ไลน์ แอท เก้าเก้า บี เค เค นะคะ หรือจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะคะ อ่า ก็ยังนิ่งๆอยู่นะคะทุกคน อ่า ขอ auto turbo spin ไปสิบครั้งนะคะ กับทุนวันนี้ทุน สามร้อย บาทของเราจะไปได้ไกลแค่ไหน จะบวกไปได้มากแค่ไหน มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ สวย มาแล้ว สวยอีก เอาแจม จะมีฟีเจอร์ อ๋อ ยิงไปแบบนี้ มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของตัวพระจันทร์ที่ยิงไป อืม สวย พระจันทร์มาช่องสองมา โอ้ย หัวใจ สวยๆเลย อ้าว ยาวๆทุกคน ยาวไปอีก ไนซ์นะคะ ได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์ โอ้โห สุดยอด นะคะ ได้ free spin อีกห้าด้วย แจมนะคะ ยาวๆ โอ้โห สวยมาก อือหือ สามร้อยสี่สิบแปดบาทนะคะ สวยอีก สวยอีก อือหือ สวยมาก อีก โอ้โห สวย เหลืออีกสองครั้งนะคะ free spin ของเรา อือหือ สวย เหลือรอบสุดท้าย โอ้โห มาเยอะมาก สีเดียวกัน โอ้โห สวยมาก เออ โห ได้ไปทั้งหมด แปดร้อยสิบแปดบาทสี่สิบสตางค์นะคะ สวยมาก ตอนนี้นะคะ สามร้อยบวกไปเก้าร้อยกว่าบาท ขอปรับ bet ขึ้นเป็นหนึ่งเท่าตัวเป็น สิบแปดบาทนะคะ มา เอาโตสิบครั้ง สวย เออ ระเบิด อื้อหือ นิ่งนะคะ โอเค ครบแล้วนะคะ ออโต้ ดอกนี้ สามสิบหกบาท สวยสวย อ่า แตกเข้าไป แจม เกมนี้ไม่มีซื้อฟีเจอร์ free spin นะคะทุกคน อ่ะ นี่ก็ได้กำไรมาเกินครึ่งแล้วนะคะ อ่ะ ยังนิ่งอยู่นะคะตอนนี้ ออโต้หน่อยไป สิบครั้งนะคะ สวย เออ ดอกนี้นะ ร้อย หนึ่งร้อยนะคะ นิ่งต่อเลยนะคะเนี่ย ครบแล้วออโต้ ปรับ ปรับเบ็ดลงนะคะ เดี๋ยวจะปรับขึ้น อันนี้ยังนิ่งอยู่นะคะ อ่ะสวย สวยงามนะคะ กระจายนะคะ นี่ อื้อหือ แตกไปยาวๆ นี่อะไร อ่า ไปที่ สีส้มนะคะ ตัวเพชรสีส้ม โอ้โห ไม่มีอันแรกนะคะ เสียดาย เล่นไม่ยากนะคะทุกคนเนาะ ยังไงก็ฝากช่อง Hot วี พี ด้วยนะคะ กดติดตามไว้นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรนะ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แนะนำเกมมาได้เลยนะ เราจะไปเล่นเกมที่ทุกคนแนะนำมานะคะ ก็ถ้ามันคำนวณต่อไปเรื่อยตรงข้างๆก็จะแตกออกไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าพอไม่มีการคำนวณก็จะกลับมาปิดเหมือนเดิม สวย โอ้โห ไม่มีต่อนะคะเสียดายมาก ออโต้ไปอีกสิบครั้ง อ่าเดี๋ยวต่อต่อต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ้ไม่ต่อเนื่องนะคะ ครบแล้วออโต้สิบครั้งไวมาก ก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆนะคะทุกคนไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เนาะ โอ้โหสวย แตกต่ออีกไหม โอ้โหไม่ต่อนะคะ สีเขียวมาช่องแรกบ้างไหมเนี่ยไม่มาเลยนะคะ ไปกดโดน ตอนนี้ยังนิ่งๆนะคะ ตอนนี้เหลือร้อยกว่าบาทแล้ว มาบวกมาสิบแปดบาท สีสอง สีเขียวนะคะ ร้อยห้าสิบไปเลย ไหลมาช่องแรกบ้างไหมมาเรียบร้อย อ๋อสวยสวย แตกไปเลย ไปต่อค่ะ นั่นแหละมาตัวใหญ่มาแล้ว เออสวยโหได้ sensational นะคะ พันสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาททุกคน โอ้โห สวย สวยจริงโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ดีกว่านะคะพกทุนมาสามร้อยบาทบวกไป หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม บาทเลยได้กำไรพันกว่าบาทนะคะสำหรับใครอยากเล่นเกมแบบนี้นะคะหรือว่าเกม Aztec Bonanza นะก็แอดไลน์ไปได้เลย ไลน์ แอด เก้าเก้า บี เค เค นะคะหรือจะที่คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะคลิกเข้าไปได้เลยนะคะฝากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆเลยนะคะเราก็จะมาทำคลิปเกมมาสอนวิธีการเล่นเทคนิคต่างๆให้กับทุกๆคนต่อไปเรื่อยๆนะคะก็ยังไงก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ